ก็จะเป็นประโยชน์ที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนและจะไม่ต้องมีเรื่องร้องเรียนเหมือนที่ผมมาในปัจจุบันนี้ขณะนี้ครับ ก็ครับผม
การ มาร้องในวันนี้คือต้องการให้ตรวจสอบเรื่องของการหมิ่นประมาทพรบคอมครับ
เป็นพรบคอมพิวเตอร์
พรบคอมเข้าใจว่าตัวบทกฎหมายมันบรรจุการนำเข้าโดยบุคคลคนนั้นแต่การให้ข้อมูลผ่านรายการมันไม่ใช่การนำเข้าตรงนี้มันถือว่าจะเข้าเงื่อนไขพรบคอมไหม
อยู่ที่ตำรวจ โปรดจะพิจารณาวินิจฉัย ซึ่งการร้องของผมทุกครั้งที่ผมมาปอทตำรวจจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งของเขาพิจารณาอยู่แล้ว ว่าการกระทำดังกล่าว ผ่านระบบสื่อสารนั้น ตามมาตรา สิบสี่ ของพรบคอมพิวเตอร์ จะมีอนุอยู่ทั้งหมด ห้า อนุ เพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม จะเข้าอนุไหนตรงไหนอย่างไรนั้นตำรวจปอทจะโปรดพิจารณาวินิจฉัยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือว่าข้อมูลที่คุณวิโรจน์ให้นั้นเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ที่เป็นไปตามพรบว่าด้วยการจัดทำการจัดทำยุทธศาสตร์แห่งชาติหรือบทบาทแห่งรัฐหรือ บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมด และคุณวิโรจน์เองเท่าที่ผมทราบก็มาขอโทษแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาร้องเพื่อตำรวจโปรดพิจารณาวินิจฉัยและผมกำลังพิจารณาว่าโดยประเด็นเหล่านี้ของคุณวิโรจน์จะนำไปสู่การร้องเพื่อตรวจสอบจริยธรรม ตาม จริยธรรมของสสปีสองห้าหกสามหรือจริยธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งเก้าอีก อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เรื่องที่จะเกิดขึ้นอีก เพื่อให้ปปชโปรดพิจารณาและวินิจฉัย ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นว่าผมมีทั้งคลิป ที่พูดนะฮะแล้วมีทั้งข้ารายการประจำที่อธิบายเรื่องนี้ จึงเป็นที่มาของการตรวจสอบในครั้งนี้ครับ
ในฐานะอะไรครับตอนนี้
ครับผม
ฐานะครับฐานะเป็นผู้เสียหายหรือว่าเป็น
ในฐานะที่ ผม เป็นประชาชนคนไทยและมีสิทธิ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ ความเข้าใจของพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศว่าการกระทำเหล่านั้น ประธานยุทธศาสตร์ชาติมีบทบาทหน้าที่หรือการกระทำอย่างไร เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการกระทบเรื่องของผลประโยชน์ของส่วนรวม เพราะฉะนั้นผู้ใดผู้หนึ่งก็สามารถที่จะร้องเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดพิจารณาวินิจฉัยได้ครับ
นี่ร้องให้ตรวจสอบวิโรจน์คนเดียวใช่ไหมฮะ
ของวิโรจน์คนเดียวส่วนของพี่
แล้วเจ้าของรายการอ่ะสรยุทธ์อ่ะร่วมกันอ่ะ
คุณสรยุทธ์
ร่วมกันเข้าสู่
คุณ
ข้อมูลมันเท็จเข้าสู่ เออ
คุณสรยุทธ์แกเป็นผู้ที่จัดรายการแต่คนที่พูด
แต่ก็อนุญาตให้เขามาพูดเขาความเท็จ
ส่วนจะนำเข้าหรือไม่นั้นก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าการจะพิจารณาหรือไม่อย่างไรนั้นก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะพิจารณาวินิจฉัยอีกทีหนึ่งครับ
หมายความว่าถ้าตำรวจมองเห็นว่าสรยุทธ์มีความผิดก็ต้องโดนด้วยใช่ไหม
ก็ต้องอยู่ที่ตำรวจจะพิจารณาวินิจฉัยถ้าโดนเขาก็ต้องเรียกสอบแต่โดยความเป็นจริงเรื่องนี้ถ้าตำรวจเห็นว่าเป็นการกระทำที่ ผิดต่อพรบ คอมพิวเตอร์เขาก็ต้องเรียกสอบหมดอยู่แล้วแม้กระทั่งผม
แล้วทำไมเรา
หรือเจ้าของรายการ
ทำไมผู้ร้องไม่เจาะจงลงไปเลยว่าเอาทั้งผู้จัดรายการด้วย หรือจะได้ระมัดระวังไม่นำเข้าข้อมูลตามที่คุณไม่ต้องการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อผมเจาะจงลงมาแล้วว่าเฉพาะเฉพาะผู้ที่ไปร่วม
เจาะจงไปแล้วว่าสรยุทธ์ด้วย
ผู้ที่ไปร่วมรายการซึ่งจำเป็นจะต้องระมัดระวังอยู่แล้ว ผู้ไปจัดรายการจะต้องระมัดและที่ผมกราบเรียนไปเบื้องต้นไงครับว่า คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ท่านเป็นสสนะครับ เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านอยู่ในสภานิติบัญญัติ ท่านเป็นสสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านย่อมรู้ว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติอย่างไรท่านย่อมรู้ว่าประธานยุทธศาสตร์แห่งชาตินั้นมีหน้าที่และบทบาทอย่างไรและท่านย่อมรู้ว่าโดยบทบาทและหน้าที่ของอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งหมดตำแหน่งไปแล้วอย่างพลเอกประยุทธ์ จะเป็นประธานยุทธศาสตร์ได้หรือไม่อย่างไรนั้น ท่านต้องรู้เพราะท่านอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ท่านจะต้องรับผิดชอบโดยตรงเพราะท่านอยู่ในสภานิติบัญญัติครับ
คุณสนธิญามาเองนะไม่ได้รับมอบหมายใครมา
ถ้าผมรับมอบหมายนี่ผมโดนฟ้องไปหลายคดีแล้วครับถ้าผมได้รับมอบหมายนี่ผมผมจะต้อง
ถึงทุกวันนี้ยังไม่ถูกหลายคดีเหรอ
เอ่อหลายคดีนี่ผมทั้งฟ้องเขาฟ้องเรานี่ เป็นสิบคดีครับ
แลกหมากกันอยู่
ก็อยู่ในศาลบ้างอยู่ในกระบวนการของตำรวจบ้าง และในการกระทำครั้งนี้ก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่าในฐาน